ตอนนี้เราก็วางเพลาลอยให้กับลูกค้า เกือบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพลาลอยแขนสามสิบครับ เพลาลอยเส้นนี้แขนสามสิบ วางให้เกือบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ล้อกว้างแปดนิ้วนะครับล้อก็จะออกนิดหน่อย นี่ฮะประมาณนี้ ก็น่าจะเหมาะนะครับเพราะว่าล้อข้างหน้าของลูกค้าเนี่ยก็ออกนิดหน่อยเหมือนกันนะฮะลูกค้ามีกระทะล้อมาแล้วนะครับ แล้วก็เลือกใช้เพลาลอยแขนสามสิบซึ่งล้อก็จะออกมานิดหน่อยประมาณนี้ก็กำลังดีครับไม่ได้ถือว่าล้นแต่ถ้าลูกค้าไปใส่ล้อที่หุบๆกว่านี้นิดนึงนะครับ ตั้งหน้าสักสิบสาม สิบสองเซนสิบสามเซนนี่น่าจะ work เลยหรือไม่ก็สิบสี่ สิบห้าอะไรประมาณนี้นะครับ มุดซุ้มแน่นอนครับ <laughs> เพลาลอยแขนสามสิบนะฮะ เป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับสร้างจาก L นะฮะ สวยงามครับกระทะกว้างมากนะฮะดูดิฮะ ตอนนี้เราก็วางเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมไล่น้ำมัน ตรวจเช็คเกี่ยวกับเรื่องระบบเบรกนะฮะก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับจริงๆแล้วคันนี้มาตั้งแต่เช้านะครับซึ่งเพลาลอยเส้นแรกที่เราจะวางให้กับลูกค้านั้น มีปัญหา เราก็เลยทำการเปลี่ยน ตัวเสื้อเพลาลอยใหม่นะครับโดยการสร้างใหม่เลยนะฮะ ก็ใช้เวลานานสักนิดนึงตอนนี้ก็น่าจะประมาณ เกือบห้าทุ่มแล้วครับนะฮะ เราก็ทำการสร้างขึ้นมาใหม่หนึ่งตัว เพลาลอยแขนสามสิบครับเนี่ย ถ้าใส่ล้อ เจ็ดนิ้วครึ่งนะโอ้โห ล้อหายแน่นอนนะครับ แต่ล้อของลูกค้านำมาเนี่ยเป็นล้อแปดนิ้วนะครับแล้วก็ มี ออฟลึกหน้าดูเลย อืมล้อก็จะออกประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ออกเยอะนะครับนะฮะพูดง่ายๆว่าถ้าหาล้อที่ ออฟไม่ลึกขนาดนี้นี่มุดซุ่มได้สบายครับ เป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับ แล้วก็มีเบรกมือมี เอ บี เอส ใช้งานได้ตามปกตินะครับใช้เบรกมือได้ใช้ เอ บี เอส ได้นะครับ เอ บี เอส อยู่ตรงนี้ เบรกมือมี เอ บี เอส มีตามปกติเป็นเพลาลอยที่ ใช้เป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับดำบนดำล่างแข็งแรงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วแหละ เดี๋ยวเราก็เตรียมไล่ระบบนะครับ โอเค ก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับแต่เราก็ดูแลรับผิดชอบให้นะครับก็พยายามเร่งงานให้เสร็จเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีอีกหนึ่งลำมาจากอุตรดิตถ์นะครับ ใช้เพลาลอยแขนสามสิบเช่นเดียวกันเป็น Isuzu All New ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอยากได้แขนสามสิบอยากได้ล้อหุบๆเช่นเดียวกันนะครับ คันที่จะมาจากอุตรดิตถ์พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็น ติดตั้งเพลาลอยอย่างเดียว ซึ่งลูกค้ามีแหนบมีล้อมาแล้วนะครับ จัดให้ครับไม่มีปัญหาครับ อยากได้เพลาลอยแขนสามสิบ อยากได้ล้อหุบๆไม่อยากให้ล้อล้นๆออกมาก็บอกได้นะครับเพลาลอยแขนสามสิบเป็นเพลาลอยงานสร้าง ประมาณนี้นะครับ สวยงาม พรุ่งนี้ก็ตรวจเช็คอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็นำรถออกไปลองเกี่ยวกับเรื่องระบบเบรกระบบ เอ บี เอส ต่างๆนานานะครับ เราก็ต้องไล่ระบบให้สมบูรณ์ก่อนที่จะส่งงานนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเช่าโรงแรมให้ลูกค้านอนนะครับ ลูกค้าก็ นอนพักที่โรงแรมไปก่อน พรุ่งนี้เช้าก็มารับรถได้นะครับ เอฟ ซี ชาวภาคใต้นะครับ จังหวัดชุมพรก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอ้โห มาไกลมากครับ มาจากจังหวัดชุมพรเลยนะฮะ พรุ่งนี้มาจากอุตรดิตถ์หนึ่งคันครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ที่ให้อู่ปริชาติเพลาลอยได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับ นี่ฮะเป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับ แขนสามสิบครับ อยากได้ล้อไม่ออกหรือว่าล้อหุบๆก็ บอกเราได้นะครับเพลาลอยแขนสามสิบ สามารถสร้างได้ครับ ชูบ แต่ว่าล้อของลูกค้านั้นออกนิดนึงนะฮะก็ไม่เยอะนะครับนะฮะ พูดง่ายๆว่าถ้า ใส่ล้อที่ไม่ออกนี่พูดง่ายๆล้อหายเลยครับหุบเข้าไปอยู่ด้านในนะครับแขนสามสิบเหมาะมากครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆในยุคปัจจุบันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้แขนสามสิบกันนะฮะ ลูกค้ามีล้อมียางมีแหนบมาแล้วนะครับ เราก็ปรับแต่งให้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยโดยการวางเพลาเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ครับสวยงามล้อหน้าของลูกค้าก็ออกนิดหน่อยนะครับ โอเค สวยงามครับ อ่ะเดี๋ยวเราไล่ระบบเบรกกันก่อนนะครับ